กลับมาสู่ตอนที่สี่นะครับ ในตอนที่สี่นี้นะครับ เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ในการปรับลดขนาดไฟล์ให้เล็กลงนะครับ และยิ่งกว่านั้นนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าการที่เราลดขนาดไฟล์ให้เล็กลงแล้วเนี่ย มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่จริงก็ได้ หลายคนงงอ่ะ เออ ไหนบอกว่าเวลาเรามีขนาดไฟล์เล็กลงแล้วทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น ความจริงแล้วมันถูกต้องครับ ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่ถูกต้องครับ ในคลิปนี้ถ้าใครทำงานแบบมือโปรนะครับ จะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย และผมมั่นใจมากๆว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกคนที่ต้องการก้าวสู่โลกของมือโปรทำงานไฟล์ที่ซับซ้อนและมีขนาดใหญ่ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมจะเซฟไฟล์ก่อนนะ จากนั้นไปที่คำสั่ง Windows นะครับ เช่นเคยนะ Model Info Windows Model Info นะครับ แล้วผมก็จะเริ่มสร้างนะครับกดเซฟนะครับ ไฟล์ก็จะมีขนาดตรงนี้นะนะครับ เอาละ ผมก็จะกดตัว C นะ สร้างวงกลมขึ้นมาแบบนี้ หนึ่งอันครับ แล้วผมเลือกทั้งหมดนะ แล้วก็ Copy ไป Move นะครับ วาง เอา ตรงนี้ดีกว่า ห่างนิดนึง แล้วตามด้วย X นะครับ เก้าสิบเก้า ความหมายคือวงกลมผมก็จะมี หนึ่งร้อย อัน ตอนนี้ผมจะเซฟนะครับ เมื่อกดเซฟปุ๊บนะครับ ไฟล์มีขนาด หกสิบแปด กิโลไบต์ เอาละ ผมจะ Copy ต่อจากนี้ครับ มาสองตัว เป็นสองตัวครับ นี่เลย ปึ๊บ ผมกดเซฟครับ ไฟล์ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อ่ะ ผม Copy อีกตัวหนึ่ง เซฟ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า สี่อัน เซฟ สองร้อยสิบห้า สังเกตนะครับว่ามันจะขึ้นประมาณหนึ่งเท่านะครับ ถ้าเราไล่ดูดีๆเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ย มันมีอันเดียวใช่ไหม อันนี้สองร้อยสิบห้าใช่ไหม อันดู กดเซฟครับ เห็นไหม มันขึ้นมานะครับ ประมาณเนี้ย หกสิบแปด ไปเป็น สองร้อยสิบห้า นี่คือการเพิ่มขึ้นของขนาดไฟล์ครับ แต่ทุกคนลองดูนะ ถ้าผมกรุ๊ปชิ้นงานก่อน แบบนี้ครับ คลิกขวานะ ออกคำสั่ง make group แล้วดูนะ ตอนนี้ หกสิบแปด นะ ผม copy ไปตัวแรก ผมเซฟ หกสิบเก้า ครับ ผมเซฟ หกสิบเก้าจุดเจ็ด ผมก็เซฟ หกสิบเก้าจุดแปด เห็นไหมครับว่าการกรุ๊ปชิ้นงานก่อนนะครับ ทำงานเนี่ยนะครับ ทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลงมากเลยครับ โอเค ผม undo ก่อนนะ เดี๋ยวเราลอง ลองแบบนี้ไหม ผมลอง make group ก่อนไหม เออเดี๋ยวผม make group นะ make group ผม save ไฟล์เหลือสิบแปดเมก ผม copy ต่อนะ x เก้าสิบเก้า ผมกด save ไฟล์เหลือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเองนะ ยี่สิบเอ็ดเองนะครับ อ่ะ ผม copy ต่อ x สาม ถูกไหมครับ กดไฟล์ save ครับ ยี่สิบเก้าเอง เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองไหม ลองกรุ๊ปอีกทีไหมกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปไหม ผม save ก่อนนะ อ่ะผม make group อีกทีนะ แล้วผมก็ลอง copy นะ x สาม นะครับ ผม save ครับ เห็นไหม ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เองครับ ดังนั้นเองเนี่ยการกรุ๊ปชิ้นงานนะครับ มันจะช่วยให้ไฟล์มีขนาดเล็กลงมากๆครับ ตรงนี้สำคัญมากๆในการทำงานนะครับ ถ้าเราต้องการจะบีบไฟล์ให้มีขนาดเล็กลงเนี่ย เราควรจะ organize ให้ดีนะครับ ให้มีการกรุ๊ปอย่าไปสร้างชิ้นงานที่แบบว่า โอ้โห เป็นชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ได้กรุ๊ปกันเลยนั้นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปไปเรื่อยๆนะครับ มันจะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ผมทำให้ดู อ่ะเนี่ยทำทำง่ายๆขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นก็ make group แบบนี้ครับ จากนั้น copy มาเลย นี่เห็นไหมเนี่ยครับ อย่างเงี้ย ที่ทำให้ดูนะครับ อันนี้ขนาดไม่เกี่ยวนะ นี่ครับ make group จากนั้นตรงนี้มา make group นี่ครับ แล้วก็จากนั้น make group ไปด้วยกันครับ แล้วก็ copy ไปแบบนี้ครับ x เก้าสิบเก้า ตอนนี้ผมจะเซฟไฟล์ให้ดู เซฟ ยี่สิบสอง เอง ยี่สิบสอง เอง แต่ถ้าเราทำงานแบบ แบบนี้ครับ แบบทำงานที่เราคุ้นเคยนะ เราแบบนี้ครับ เราอาจจะทำแบบนี้หยาบๆแบบนี้ นี่อย่างนี้ แต่ถ้าเราก็ไม่สนใจครับ แล้วก็นี่ การเรียนเซฟเนี่ยนี่มันงี้ครับ มันง่ายไง ทำแบบนี้เอาดีกว่า นี่ copy แบบนี้มา ถูกไหมครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ทำแบบนี้ คือทำแบบคุ้นเคยอ่ะ ง่ายๆแต่แล้วมันก็พูนี่ครับ จากนั้นก็ลากเส้นตรงนี้ นี่ครับ เออ อย่างเงี้ย อ่า นี่ครับ มาแล้ว ผมก็ make group save แล้วผมก็ไปต่อ x เก้าสิบเก้า ผม save เนื่องจากไฟล์นะครับ ในกรณีนี้มันมีขนาดใกล้เคียงกัน นะครับมันไม่มันก็เลยไม่เห็นผล เข้าใจไหมครับดังนั้นเองเนี่ย ทำให้ดูนะจริงๆมันมันไม่ใช่นะครับเฮ้ยทำไมมันทำแล้วมันไม่เหมือนกันมันใกล้เคียงกันนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าจริงๆถ้าไฟล์มันซับซ้อนมันเห็นผลแต่ทำให้ดูนะตรงนี้ครับแต่แน่นอนห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด ห้ามระเบิดออกเด็ดขาด explode แบบนี้ครับ ไม่งั้นงานเข้าเลยเห็นไหมครับ make group แล้วก็ save เข้าใจไหมครับทุกคนนั้นรู้จักการแบ่งกรุ๊ปนะครับให้ดีแล้วลองทำกับไฟล์ขนาดใหญ่ดูสิมันมีผลนะครับแล้วยิ่งไฟล์มันมีเป็น ห้าพัน ชิ้นเนี่ยหรือแบบไฟล์ขนาดใหญ่มากมันมีผลแน่นอนนะครับแต่นั่นเองเนี่ยต้องระวังให้ดีตรงนี้นะครับแต่แต่ในคลิปนี้ผมจะขอเกริ่นนิดก่อนว่าการลดขนาดไฟล์เนี่ย ด้วยการปรับ edge ให้น้อยลง มันช่วยได้เยอะนะครับที่เราเรียนมาแล้วเนาะ แล้วก็การกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ป ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับแต่ขอย้ำว่า มันไม่ได้ช่วยให้นะครับคอมไม่กระตุกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกไอคอนนิดนิดนึง นะครับเพราะอะไรครับเพราะต้องแยกให้ออกนะว่าไฟล์มีขนาดเล็กลง แต่การแสดงผลเนี่ยมันต่างกันครับ คอมก็จะสามารถกระตุกได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมทำตัวนี้ขึ้นมา ผม make group นะครับ และผมก็ คูณเก้าสิบเก้า แต่แล้วผมเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็คูณอีกเก้าสิบเก้า โอ้โหตอนนี้เริ่ม delay ครับเห็นไหมครับเริ่มกระตุกแล้ว เนี่ย เนี่ย ร้อยคูณร้อยครับอ่ะผมก๊อปอีกชั้นไหม อ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ไปแล้ว ค้างเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นเองเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตามนะครับเห็นไหมครับเนี่ย สุดท้ายนะครับ มันก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้เห็นไหมครับตอนนี้คอมผมค้างแล้ว นี่ครับดังนั้นเองเห็นไหมครับเนี่ย เวลาทำงานนะครับนะ มันสำคัญนะที่เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าแม้เราจะปรับให้ไฟล์มีขนาดเล็กลง แต่การทำงานของมันก็ยังค้างอยู่ดังนั้นเองนะครับมันจึงเป็นที่มาของคลิปต่อไป ที่ผมจะอธิบายว่า นอกเหนือจากการที่เรานะครับจะลดจำนวนขอบ นะครับจำนวน edge จำนวน segment จำนวนอะไรก็ได้ทำให้ edge มันน้อยลง face น้อยลงนะครับ มันก็ยังไม่พอนะ มันต้องเรียนรู้วิธีการปรับ สไตล์ นะครับสไตล์ในการแสดงผลต้องเป็นลดนะครับการแสดงผลของคอมพิวเตอร์ลงด้วย ไม่เช่นนั้นคอมเท่าไหร่ก็ไม่พอครับดังนั้นคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวทุกคนจะต้องเรียนรู้วิธีการนะครับปรับสไตล์ปรับการแสดงผลของ SketchUp นะครับเพื่อให้ทำงานเร็วขึ้น ไม่ใช่ไฟล์ขนาดเล็กลงนะแล้วทำให้เราแบบว่าทำงานได้ง่ายนะไม่ใช่ครับเพราะอันนี้ก็ไฟล์ไม่ได้ใหญ่ถูกไหมแต่ตอนนี้ค้างไปแล้วครับ